ก็บอกแต่มันมากินก่อน
บ้านแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยบ้านผู้ใหญ่แจะบ้านกุจิกเด้ออันนี้เด้อ บ่ได้เคยขาดตกบกพร่องนะคะ การกินการอยู่ ล้นกระโตกล้นพระข้าวนะคะ อืม
มาได้ได้กินยำนั้นแซ่
ไอ้กินที่ถ่ายหลาย
บแซ่บมาเยอะพี่น้องบ้านเมืองเลยมากินก็
อืม สมพอจังแซ่อยู่แต่ในนี้เนาะ
เดี๋ยวแม่บ่ยาย
อันอยู่อันกินเพิ่นหลายได้ไหมไอ้แจ๊ะ
อืม
ผู้ใดอยากมาเล่นก็มาเล่นเด้อมาหาเด้อ
อืม
เพิ่นเฮ็ดอันกินต้อนรับดีดีเด้อ
ไอ้ตัวใหญ่เบิ่ง
เออทำนี่อ่ะ
ว่าแม่นโพสต์ลงไปแล้วหลั่งมาเบิดตำบลพุ่นน่ะนะเฮ้ย
ยาทำหกโก โหลเนาะ
เอาแหละ
อืม
มามามากินตำมะฮุงเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาลูก เอาได้ก็เอาลูกเอาจังร้อยนึง
แซ่บบ่คะยาย
อ่า
อืมระวังแก้วปลอมหลุดเนาะ
ไม่หลุดค่ะ
ล็อกไว้หรือยัง
ล็อกไว้แล้วค่ะ
คันน็อตไว้แล้วใช่ไหม
จ้า
อืม หลุดลงไปแล้วไม่มีใครเอาออกช่วยนะ
ควันตีงัด
มันใจเทศมากเลยแม่
มากินน้ำเดียวก็ได้เพชร
เอ้ยแล้วกันเด้อ
จาก เจ้าบ้านพาบอกกินนะที่ไม่แขกกิน
อืม
มันเป็นนั้นนะ
แขกก็บอกกล้ากินล่ะ
อืม
ทำไมบอก
ก็ยังไม่ได้กินหรอก
เออ
ไปกินแบบง่ายๆ
มีอีกบ่
ขนาดบกล้าได้นี่
เมื่อวานนี่ก็จนอิ่มเมื่อวานนี่เมื่อแล้วก็
มันกล้าคือจำนี่ฮะ เมื่อวานนี้อิ่มมานี่แบบอีต่อยมึงเอาอันเก้าอี้มานี่มึงก็ต้องลงเข้าก็ได้กินแหละแต่ว่าไปเขามาเยอะเฮ้ยปลาก็ได้ ทางนี้หัวเดี๋ยว
เอาย่ายไปถือเก้าอี้มาพักง่าย
อืมคือเก้าอี้ อืม